ค่ะ วันนี้เรามาเดินเซฟวันโกกันค่ะ ที่ไหนนะลูก แถวคปอค่ะ อยู่ที่เซฟวันโกนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ
อืม
โอ้อร่อยผลไม้แล้วไปเลยทุกคน ไหนลูก อร่อยแค่ไหนไหนมาดูดิ อร่อยแค่ไหนปิดหน้าแล้วทุกคน แม่ก็ชอบแกล้งลูกสาวนะ
นี่ไงกับข้าวแม่
ฮะไหนพ่อ เอาที่ข้าวเป็นกล่อง เอายำมานี้
ขาไก่ขาอะไรดีครับ
แสดงว่าพ่อชอบเลยนะ
ปลาหมึก40นะพี่นะ
ยำปลาหมึก
เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีอะไรให้กิน
พอแล้วลูกพอแล้ว
ไปดูก่อนไงว่ามี
อันนี้ร้านยำยำนะคะ ยำทุกอย่างเลย
รวมยำ30ปลาหมึกสี่
จริงๆปลาหมึกก็ 30 บาทนะพี่แต่ว่ามันถุงสุดท้าย
แวะมาเลย ไม่เป็นไร
โอเคค่ะ อะไรลูก
มีร้านลำไยเจ้าดังใน TikTok
ร้านยำค่ะทุกคน ยำยำอร่อยค่ะ
ไป
ได้ยังพ่อไหนดูดิ ไหนดูดิ
นี่ไงยำยำ
ไหนยำยำ
สองยำมันนี่
ลองยำค่ะ เดินตลาดกันค่ะทุกคน คนเยอะมากเลยค่ะ เซฟตะวันโก เปิดใหม่นะคะ
นี่ไงขนมจีนน้ำยา
ไหน ขนมจีนน้ำยาเหรอ
ชุดละ 40
กินข้าวดีกว่า
ใช่
พ่ออยากกินข้าว
นั่นน่ะพ่อแม่อยากกินอ่ะ แม่อยากกินอ่ะ
เพื่อดิ
นั่นน่ะ <coughs> ครีมค่ะพ่อ ไส้กรอกอีสานค่ะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคนเอาพ่อแต่ตัง
ขอบคุณค่ะ
ซื้อนิดเดียว1,000
น้องขิมพาเดินตลาดค่ะวันนี้
เฮ้ยอย่าลืมนะพี่
นี่มัน3 ชุด100
พ่ออยากกินเหรอ เอาเลยถ้าพ่ออยากกิน เออ น้องขิมอยากกินเหรอ
3 ชุดนะ
เออพ่อลองให้เขายำดูดิ
ยำยังไง ไม่เอาหรอกไปกินสดๆ
<laughs>
ครับ
แล้วเต็มมือเลยค่ะทุกคน เยอะมากเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป
เอาน้องพิมพ์แล้วพ่อ
เขาไม่ลงหรอกไปเด็ก
คนเยอะค่ะทุกคน เราก็เดินไปเรื่อยๆเรามาโลตัสแล้วนะคะเราแวะมาเดินที่ตลาดเซฟตะวันโกค่ะ ข้างบนก็จะเป็นรถไฟฟ้าค่ะทุกคน รถไฟฟ้าวิ่งค่ะทุกคน
ข้างหน้ามีบะหมี่เบตงแล้วก็
เห็น
มีไหมลูก น้องเข็มจะกินกุ้งนะคะทุกคน
สองไม้เหรอ
เอาสองไม้ค่ะ
นี่ซื้อกุ้งค่ะกุ้งย่างนะคะ วันนี้เราช็อปอย่างเดียวค่ะไปโลตัสมาแล้วนะคะ แล้วเราเลยมาที่ตลาดเซฟตะวันโก ตลาดเปิดใหม่นะคะ อยู่แถวคปอค่ะทุกคน ไหนน้องคิมลูก นะค่ะได้แล้วของโปรดเขาค่ะ ไปค่ะ อยากกินปลาหมึกย่างแต่ว่ามันต้องรอ
นึกว่าหลงทางอะลูก
คนวันนี้น้องขิมพาช็อปจริงๆช็อปจริงๆค่ะทุกคนวันนี้
ของกินก็ไม่ได้น้อยนะ
ของกินเยอะมาก
ข้าวมันไก่
ไม่เอาเลย
มาแล้ว ยุติกับอ่านนิยายก่อนค่ะ
เราเข้ามาซอยเดิมหรือเปล่าลูก
คนละซอย
คนละซอยเหรอ อุ้ยโทษค่ะ
ยำ19 บาทไว้ดูก่อนได้นะคะ ไม่อยากกินอะไรอ่ะ
ที่มันเป็นข้าวเหรอลูกเดินดูเลย
อะไรดีแม่
มันไม่มีข้าวเหรอลูก
กินอะไรนะ ไม่รู้ ที่นี่ ก๋วยเตี๋ยว
เออเอาไหม
แค่มีค่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวไหม
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ
ไม่เอา มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงไหนอะดูดิ เอาพ่อล่ะ น้องขิมหนูเก็บก่อนลูก <laughs> เก็บก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวค่อยกิน ข้างบนเป็นรถไฟฟ้าวิ่งนะคะ
เนี่ยทางเนี้ยจะเอาอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ แม่ไม่เห็นพ่อละ ได้ของครบแล้วนะคะทุกคนเยอะเลย น้องขิมเป็นไงกินอยู่คนเดียวอร่อยไหมลูก อร่อยมาก น่ารักมากเลยค่ะ ลูกสาว เขาเรียกอะไรนะ
ทางหูลูก
ฮะ
ทางหูลูกอุ้ย
แปลว่าอะไร
มันชื่อว่าอะไร
ทางหูลูก
ตังหูลูก
ฮะ อะไรนะ
นั่งรอค่ะทุกคน ทุกคนของที่เราได้ค่ะ เยอะเลยค่ะทุกคน มีแมลง มีกุ้งเผา มีไข่ มีหอยนางรม มีขนมค่ะทุกคน เยอะ น้องขิมได้อะไรในมือลูก เอาไหนลูกโชว์ขึ้นดีด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแคบหมูค่ะ ตอนนี้นั่งรอพ่อบ้านนะคะ เข้าไปซื้อของอยู่ค่ะ โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันค่ะ